สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายปูก็สิเว้าต่อเรื่องยา อ่า ปัจจัยสี่ก็สิมี อาหาร เครื่องนุ่มห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคเนาะ มื้อนี้สิเว้าเรื่องยารักษาโรค ยารักษาโรคนี่เพิ่นก็พิจารณาคือกันเดะ อ่า แปลแล้วก็สิบอกว่า เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้ว บริโภคเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้ เพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้ว มีอาพาธต่างๆเป็นมูล เพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้ ของพิจารณายาสิมีแค่นี้คือว่า กินเพื่อการบำบัดทุกขเวทนาเราซื่อๆ อ่า มื้อนี้ หลังจากที่พิจารณายาแล้ว ยายปูก็สิเว้า ตั้งแต่เว้ามาเบิดเนาะ สิ่งที่ยายปูได้ไปที่ว่ายายปูเว้าคุมื้อนี้ก็คือหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสรู้จากอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนาะ แล้วก็ทางสายกลางหรือมรรคแปด เป็นที่ อ่า ปฏิบัติแล้วสิให้เราพ้นทุกข์ได้ ทางพ้นทุกข์ แล้วก็ศีลห้า ยายปูสิเน้นแต่ศีลห้า เพราะว่าหนึ่ง ฆ่าสัตว์เนาะ บ่ลักทรัพย์เนาะ บ่ประพฤติผิดในกาม บ่มุสา อีกอันหนึ่งคือบ่กินเหล้า แต่ว่ามุสานี่คนสิผิดหลายที่สุดเลย ตอนสุดท้ายยายปูสิสรุปด้วยอันนี้ทุกครั้ง เพราะว่า ต่อไปนี่ก็สิทำวัตรเย็นเดะ อยากให้ทุกคนรู้ว่าที่ว่ามาสวดน่ะ ทำวัตรเช้าทำวัตรเย็นนี่มีมาตั้งแต่พระพุทธกาลนั่นล่ะ ก็สิบทเก่านี่แหละ บทเก่านี่แหละ แต่ว่าการตีความหมาย มันสิบ่ มันสิบ่ลื่นจากทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มันสิบ่ลื่นจากนี้ไป ตีความหมายจั่งใดมันก็สิอยู่แค่นี้ หั้นเราเห็นว่าตีความหมายอื่นนั่นมันบ่แม่นศาสนาพุทธเดะ เพราะว่าเพิ่นตรัสรู้จากอริยสัจสี่เท่านั้น ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ อันนี้คือสำคัญที่สุด อ่า ศาสนาพุทธเรานี่สิเน้นเรื่องเพิ่นตรัสรู้ เทิงทำวัตรเช้าทำวัตรเย็นสวดจบแล้วก็ทัน คือการตรัสรู้ของเพิ่น จากอิหยัง ตรัสรู้จากธรรมชาติกายคน สิบ่แม่นตรัสรู้จากแนวอื่นเดะ จากการ จากร่างกายโดยเฉพาะ สิ สิเป็นธรรมชาติของคนโดยเฉพาะเดะ เกิดแก่เจ็บตายการพลัดพราก เพิ่นสิบอกว่าเกิดแล้วต้องตายเลย เกิดแล้วทุกคนเกิดต้องมีตาย เว้นบ่ได้ สอง การพลัดพราก มันมีอยู่แล้ว พบปึ๊บต้องจาก ต้องมีจาก เพิ่นจั่งบ่ให้ยึดติด เพราะว่าเราสิบ่ มันสิบ่มีการคงทนดอกทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเสื่อม เสื่อมไปทุกมื้อทุกวินาทีมันสิเสื่อมไป บ่เสื่อมอันใดก็ต้องเสื่อมอันหนึ่ง ก็นี่ล่ะ มื้อนี้ มื้อนี้มาเว้าเรื่องยา ยาก็มีแค่นี้ล่ะ พิจารณาคือ กินเวลาเราเป็นไข้เนาะ ก็แค่นั้นล่ะ แล้วก็บำบัดทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นเวลาเราอาพาธ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย ต่อไปนี้ก็สิเป็นการพิจารณาเครื่องนุ่งห่ม เครื่อง อ่า ยารักษาโรค เครื่องที่อยู่อาศัย แล้วก็อาหารบิณฑบาต อันนี้นี่จากพิจารณาจากเพิ่นเว้ามาแล้ว บัดทีนี้มีบทพิจารณาต่างหากเดะ การสวดทำวัตรเช้าทำวัตรเย็นนี่ บทนี้มีทุกวัด ยายปูก็เลยอยากให้รู้ว่า ไอ้ที่เห็นคนไปวัดทุกมื้อทุกมื้อน่ะ สวดน่ะ สวดบทนี้ทำวัตรเช้าทำวัตรเย็นบ่แม่นเพิ่งสวดตอนนี้เดะ สวดมาตั้งแต่ศาสนาเราพู้นล่ะ แต่ว่าสมัยก่อนบ่ได้ บ่ได้แปล บัดพอแปลแล้วเนี่ยมันสิเกิดความเข้าใจหลายกว่าเก่า สมัยก่อนนี่บ่ได้แปล เฮ็ดให้คน เฮ็ดให้คนบ้านเราเอิ้นว่าเฮ็ดให้คนจินตนาการไปต่างต่างนานา แต่ที่จริงแล้วแปลแล้ว มันก็อยู่ที่ร่างกายคน แล้วก็คือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ใช้มรรค มรรคแปด หลังจากที่ว่ามีศีล ถ้าเราผิดศีลเราสิเฮ็ดจั่งใดเราจั่งค่อยมีความสุขก็มรรคแปด มันมีเท่านี้ แต่ว่านอกจากนั้นขยายความ มื้อนี้ยายปูก็สิเว้าเท่านี้ แต่ว่ามื้ออื่นจั่งค่อยสิพิจารณาพวก อ่า อัฐบริ พวก อ่า ปัจจัยสี่